สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการดู key plan แล้วก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในห้องพัก หรือในบ้านกันนะครับ ในส่วนงานของผมก็จะเป็นงานรีโนเวท อาคารเก่า ให้เป็นเหมือนใหม่ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นแปลนห้องนะครับ เป็นห้อง Connect อ่าตัวนี้ก็จะเป็นภาพตัดของอุปกรณ์ไฟฟ้า ตำแหน่งความสูงของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อ่า นี่ก็เป็นภาพตัด อีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าที่มีในห้อง ก่อนอื่นผมขอแนะนำสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าก่อนนะครับ
สัญลักษณ์ตัวแรกก็เป็น floor plug
มาดูไปพร้อมๆกันครับผม
นะครับ ปลั๊กนี้สำหรับฝังไว้ใต้พื้น เขาเรียกว่า floor plug
ลำดับต่อมาก็เป็น Duplex Receptacle ก็คือปลั๊กคู่ที่ผนังนะครับผม ตัวนี้ใช้สำหรับติดที่ข้างผนังครับผม และลำดับต่อมาก็เป็น ยู เอส บี Outlet นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กของ ยู เอส บี ติดข้างผนังเหมือนกันครับ ส่วนสัญลักษณ์ต่อมาก็คือ Bell Switch เป็นสวิตช์ของ bell นิ่งหน่อง นิ่งหน่อง ก็ส่วนสวิตช์ต่อไปก็คือ สัญลักษณ์ M คือสวิตช์ master หรือว่าที่เรียกกันว่า master switch นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ต่อไปนี้ก็คือสัญลักษณ์ ที เอส Thermostat นะครับผม สัญลักษณ์ต่อไปก็คือตัว S แล้วก็คือสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ manual สัญลักษณ์ต่อไปก็คือ โทรศัพท์ outlet คอมพิวเตอร์ outlet สำหรับติดตั้งที่ผนังนะครับ ต่อไปก็เป็นสัญลักษณ์ของ ที วี outlet นะครับ ตัวนี้ติดตั้งที่ผนังเหมือนกันครับผม สัญลักษณ์ต่อไปก็คือ water heater ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อนนี่เองครับผม สัญลักษณ์ตัว J คือ Junction Box Strip Light ก็ ตั้งเป็น Junction Box เอาไว้เพื่อสำหรับไฟ strip light นะครับผม ลำดับต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ดาวไลท์ ดาวไลท์ก็คือดวงไฟที่ส่องสว่างในห้องพักของเรา นะครับผม ลำดับต่อไปก็คือสัญลักษณ์ strip light ซึ่งเป็นไฟเป็นเส้น แอล อี ดี เป็นเส้นนะครับผมจะมีทั้งสามเมตรแล้วก็ห้าเมตรครับผม ลำดับต่อไป ก็คือตู้ สัญลักษณ์ของตู้ Consumer Unit นะครับมีทั้ง แปดช่อง หกช่อง สิบสองช่องนะครับผม ลำดับต่อไปก็คือ ตู้ อาร์ ซี ยู สำหรับ ไว้ control พวกแสงสว่างในห้องทั้งหมดนะครับนี่คือตู้ control ขอบเขตที่ผมขีดเส้นดังต่อไปนี้ก็คือเป็นผนังนะครับผม จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ข้างผนังก็คือ เป็นการกำหนดว่าตรงไหนจะมีอะไรนะครับนี่คือสัญลักษณ์ดาวไลท์ครับผมนี่คือสัญลักษณ์ motion sensor นี่คือสัญลักษณ์ของ bell แล้วก็สวิตช์นะครับผม สัญลักษณ์ของเทอร์โมสตัทและสวิตช์ เรามาดูกันครับนี่เส้นแดงที่ผมชี้เอาไว้ก็คืออแนวที่จะเดินท่อใต้ท้องพื้น กันนะครับ ไปที่ home run หมายถึงว่าไปที่ตู้ load ตู้ consumer แล้วก็ ตู้ control นะครับผม จุดรวมของสายไฟครับผมส่วนตัวผมแล้วโครงการของผมผมใช้รางไวเวนะครับผม ส่วนการเดินท่อก็เดินตามแนวเส้นที่ขีดได้เลยครับผมที่นิ้วมือชี้ไปนะครับ ต่อไปเราก็มาดูภาพตัดที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กแล้วก็สวิตช์ master และ ยู เอส บี ส่วนอักษรสีแดงก็คือ เอช เก้า ร้อย ก็คือ บอกว่า ความสูงส่วนอักษรตัวต่อมาก็คือบอกระยะจากผนัง และเราก็มาดูต่อไป รหัส ตัวอักษรที่เขียนไว้คาดไว้บนท่อ ก็คือ เขากำหนดให้ใช้ท่อขนาดเท่าไร ของสายกี่เส้นกันนะครับ และก็อย่าลืมดูชนิดของท่อด้วยนะครับว่าเป็นท่อ อี เอ็ม ที หรือ ไอ เอ็ม ซี และเราก็มาดูต่อไป ตรงนี้เขาเรียกจุดเปลี่ยนทิศทาง ต้องตั้งบล็อกเอาไว้เพื่อที่จะแบ่งไปสามจุด คุณผู้ชมครับ ถึงตรงนี้แล้วคนทำไฟไทยอีสาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆจะนำไปต่อยอดสำหรับการทำงาน ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม และแชร์ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามคนทำไฟ กดแชร์ให้คนทำไฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่เด้อ และสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคน มีเงินมีทอง และมีความสุข ในการทำงานนะครับผมขอบคุณจากคนทำไฟครับผม